สวัสดีแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลทางช่อง Sports Monday ทุกท่าน อัปเดตข่าวใหม่ลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีหัวข้อข่าวทั้งหมดดังนี้ สื่อสเปนลือแรงมากลิเวอร์พูลเคยยื่นข้อเสนอ หกสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวเฟเดริโก บัลเบเด้แต่ถูกทางสโมสรเรอัลมาดริดตอบปฏิเสธกลับมาตามคาด สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวว่าได้แสดงความสนใจที่จริงจังในดีลการคว้าตัวเฟเดริโก บัลเบเด้จอมทัพจากสโมสรเรอัลมาดริดเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ และในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ทำการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะรายนี้ไปให้กับทางสโมสรเรอัลมาดริดพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถูกทางสโมสรเรอัลมาดริดนั้นตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวของลิเวอร์พูลนั้นในทันที โดยรายงานนี้มาจากเอลนาซิอองนาวสื่อที่เป็นกระบอกเสียงของสโมสรเรอัลมาดริดได้ออกมาอ้างว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการยื่นข้อเสนอจำนวน หกสิบ ล้านยูโรหรือ ห้าสิบสาม ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวเฟเดริโก บัลเบเด้กองกลางทีมชาติอุรุกวัยเข้าสู่ทีม แต่ข้อเสนอดังกล่าวของทางลิเวอร์พูลนั้นก็ถูกทางด้านของฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรเรอัลมาดริดตอบปฏิเสธกลับมาในทันทีพร้อมบอกว่าถ้าหากลิเวอร์พูลอยากได้ตัวบัลเบเด้ไปร่วมทีมแล้วแล้วก็ให้ลิเวอร์พูลไปหาเงินมากองจำนวน หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือ แปดสิบหก ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยทางสโมสรเรอัลมาดริดอาจจะยอมพิจารณาข้อเสนอดังกล่าวของลิเวอร์พูลและเจรจาด้วย แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวออกมาว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ทำการยื่นข้อเสนอจำนวน แปดสิบ ล้านยูโรหรือ หกสิบแปด ล้านปอนด์ไปให้กับทางสโมสรเรอัลมาดริดพิจารณาอีกครั้งแต่ก็ถูกทางสโมสรเรอัลมาดริดนั้นตอบปฏิเสธกลับมาอีกครั้งเหมือนเดิม โดยทางสโมสรเรอัลมาดริดนั้นก็ยืนยันเป็นครั้งที่สองว่าทีมของพวกเขานั้นจะพิจารณาข้อเสนอที่มีจำนวนเงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรเท่านั้นและข้อเสนอที่เป็นตัวเลขอื่นๆนั้นพวกเขาจะไม่ยินดีที่จะพิจารณาข้อเสนอดังกล่าวนั้นโดยเด็ดขาด ทางด้านของเว็บไซต์ ลิเวอร์พูล ดอท คอม ที่ออกมาตีข่าวนี้ต่อจากเอลนาซิอองนาวนั้นก็ได้ออกมาวิเคราะห์ว่ามันเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่สโมสรลิเวอร์พูลนั้นจะยื่นข้อเสนอที่เป็นดีลใหญ่ขนาดนี้และจะไม่มีใครในสโมสรหรือสื่อในประเทศอังกฤษได้รับทราบเรื่องราวครั้งนี้เลย แต่ถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเฟเดริโก บัลเบเด้มาแล้วหลายครั้งแต่ทางเรอัลมาดริดนั้นก็ยืนยันว่าจะไม่มีทางขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมโดยเด็ดขาดเพราะถือได้ว่าเป็นนักเตะแกนหลักของทีมในเวลานี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นข่าวที่ออกมาว่าทางสโมสรเรอัลมาดริดนั้นพร้อมที่จะขายเฟเดริโก บัลเบเด้ออกจากทีมถ้าได้ค่าตัวจำนวน หนึ่งร้อย ล้านยูโรนั้นก็ไม่น่าจะเป็นข่าวที่เป็นเรื่องจริงแต่อย่างใด และทาง ลิเวอร์พูล ดอท คอม ก็มองว่าข่าวที่ออกมานี้เป็นเพียงแค่ข่าวเรียกกระแสของสื่อจากประเทศสเปนเท่านั้น และลิเวอร์พูลก็ไม่น่าจะเคยยื่นข้อเสนอดังกล่าวนี้ให้กับทางเรอัลมาดริดพิจารณาแต่อย่างใด ลิเวอร์พูลยืนยันต้องการความชัดเจนจากโรเมโอลาเวียเสียก่อนว่าอยากย้ายมาร่วมทีมด้วยหรือไม่ ถึงจะพิจารณายื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการอีกครั้ง เดวิดลินนะครับ นักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือได้ออกมายืนยันว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นยังคงเป็นสโมสรที่แสดงความชัดเจนอย่างหนักแน่นว่าอยากได้ตัวโรเมโอลาเวียกองกลางตัวเก่งจากสโมสรเซาท์แฮมป์ตันเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ แต่ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่ต้องการที่จะตกเป็นเหยื่อของการถูกโกงราคาในดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ หลังจากที่ในตอนนี้มีหลายสโมสรกำลังเฝ้าจับตามองสถานการณ์การย้ายทีมของโรเมโอลาเวียอย่างใกล้ชิด ซึ่งแน่นอนว่าทางสโมสรเซาท์แฮมป์ตันที่เพิ่งร่วงตกชั้นสู่ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนั้นก็มีความต้องการที่จะขายนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าพวกเขาได้ค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้ในจำนวนที่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ แน่นอนว่าทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นแสดงความชัดเจนมาเป็นเวลานานแล้ว ตั้งแต่ช่วงที่ฤดูกาลนี้ยังไม่สิ้นสุดลงว่าต้องการที่จะคว้าตัวกองกลางรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์เป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นทางลิเวอร์พูลนั้นก็ยืนยันว่าจะไม่มีทางเข้าร่วมสงครามการประมูลราคานักเตะรายนี้อย่างเด็ดขาด และในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลก็ได้แจ้งเรื่องนี้ไปกับทางด้านของโรมิโอลาเวียให้ทราบโดยตรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า ถ้าหากตัวของเขานั้นมีความต้องการที่อยากจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วแล้วก็ทีมลิเวอร์พูลนั้นก็ยินดีที่จะต้อนรับเขาด้วยเช่นเดียวกัน แต่ตัวของโรเมโอลาเวียนั้นจำเป็นจะต้องแสดงความชัดเจนออกมาว่าต้องการที่จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลอย่างจริงจัง และไปแจ้งเรื่องนี้กับทางสโมสรเซาท์แฮมป์ตันด้วยตัวเองให้ทราบถึงความต้องการในครั้งนี้ และเมื่อเรื่องราวสามารถตกลงกันได้แบบนี้แล้วแล้วก็ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ยินดีที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการที่สมเหตุสมผลเพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในทันทีด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นบทสรุปในเรื่องนี้ก็คือโรเมโอลาเวียจะได้ย้ายมาค้าแข้งกับสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของตัวนักเตะเป็นหลักแล้วนะครับ เพราะทางลิเวอร์พูลนั้นไม่มีทางที่จะเสนอการแข่งขันด้านราคาในดีลนี้แข่งกับสโมสรอื่นๆอย่างแน่นอน ดังนั้นเมื่อนักเตะไปแจ้งกับสโมสรว่าต้องการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยตัวของเขาเองแล้วแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในดีลนี้มันก็จะง่ายขึ้น ลิเวอร์พูลพร้อมสอยเจมส์วอร์ดพราวเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์แต่พร้อมจ่ายค่าตัวในราคาแค่ครึ่งเดียว สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงกลายเป็นทีมที่ถูกกล่าวขวัญว่ากำลังจดจดจ้องจ้องเกี่ยวกับการย้ายทีมของเจมส์วอร์ดพราวกองกลางกัปตันทีมจอมฟรีคิกจากสโมสรเซาท์แฮมป์ตันเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่ากระแสการคว้าตัวเจมส์วอร์ดพราวเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์นั้นกำลังมาแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ในตอนนี้มีสื่อหลายสำนักต่างกำลังจับจ้องว่าดีลการย้ายทีมของเจมส์วอร์ดพราวเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์นั้นมีความชัดเจนมากแค่ไหน โดยล่าสุดทางด้านของ Daily Mail สื่อชื่อดังบนเกาะอังกฤษก็ได้ออกมาตีข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นมีความยินดีที่จะคว้าตัวเจมส์วอร์ดพราวกัปตันทีมเซาท์แฮมป์ตันเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ได้เลยในทันที ถ้าหากว่าทางทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนั้นยินดีที่จะลดราคาค่าตัวของกองกลางกัปตันทีมรายนี้ลงมาจากเดิมที่พวกเขาตั้งราคาเอาไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์นั้นให้ลดลงมาเหลือเพียงแค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น นั่นเพราะทางสโมสรลิเวอร์พูลมองว่าการที่ทางสโมสรเซาท์แฮมป์ตันที่ร่วงตกชั้นไปเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพเป็นที่เรียบร้อยนั้นก็น่าจะทำให้ค่าตัวของเจมส์วอร์ดพราวนั้นมีราคาที่ลดลงมาเหลือเพียงแค่ครึ่งราคาเท่านั้น และราคาค่าตัวจำนวน ห้าสิบ ล้านปอนด์ที่ทางเซาท์แฮมป์ตันตั้งราคาเอาไว้ในช่วงก่อนหน้านี้นั้นถือว่าเป็นราคาที่แพงจนเกินไปและไม่สมเหตุสมผล โดยเป็นที่รู้กันดีว่าในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นเป็นทีมที่มีความกระตือรือร้นในดีลการย้ายทีมของเจมส์วอร์ดพราวในครั้งนี้เป็นอย่างมาก และยิ่งถ้าหากว่าดีลการย้ายทีมของมานูโกเน่นั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงตามที่ตกเป็นข่าวลือในช่วงเวลาตอนนี้แล้วล่ะก็ ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็มีความคิดที่จะพิจารณาการย้ายทีมของเจมส์วอร์ดพราวเป็นตัวเลือกถัดไป แต่ถึงอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นต่างก็กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของเจมส์วอร์ดพราวในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด และทั้งสองทีมนี้อาจจะมีการยื่นข้อเสนอในจำนวนที่มากกว่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ที่ทางลิเวอร์พูลได้ตั้งราคาและเป้าหมายในการย้ายทีมในครั้งนี้เอาไว้ ดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างพวกเราจำเป็นต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเจมส์วอร์ดพราวนั้นจะเลือกที่จะย้ายซบทีมไหนกันแน่ แต่ที่แน่ๆก็คือในฤดูกาลหน้านั้นเจมส์วอร์ดพราวไม่น่าจะที่จะได้ลงเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างแน่นอน เพราะตัวของเขานั้นมีฝีเท้าที่ดีเกินกว่าที่จะลงเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนั่นเอง จบประเด็นดราม่า นักข่าวดังยืนยันคอสตาสซิมิคาสไม่มีแผนย้ายออกจากลิเวอร์พูลตามที่ตกเป็นข่าวลือแต่อย่างใด หลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ในเกมนัดสุดท้ายที่สนามแอนฟิลด์ที่มีช่างภาพถ่ายภาพขณะที่คอสตาสซิมิคาสกำลังร้องไห้รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเหมือนกับว่าตัวของเขานั้นกำลังจะลาทีมลิเวอร์พูลเช่นเดียวกับสี่นักเตะลิเวอร์พูลที่หมดสัญญาและมีพิธีอำลาสโมสรในวันนั้น จนทำให้หลายฝ่ายจับโยงไปว่าคอสตาสซิมิคาสนั้นอาจจะกำลังมีความคิดที่จะยุติเส้นทางอาชีพการค้าแข้งของเขากับลิเวอร์พูลและย้ายออกจากทีมเพื่อไปหาความท้าทายใหม่กับต้นสังกัดใหม่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ จนทำให้ในช่วงที่ผ่านมานั้นมีสื่อหลายสำนักต่างพยายามออกมาเล่นข่าวเล่นกระแสกับข่าวที่ว่าคอสตาสซิมิคาสที่มีข่าวกำลังจะย้ายทีมออกจากลิเวอร์พูลนั้นเป็นเรื่องจริงและลิเวอร์พูลเตรียมที่จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกันในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยล่าสุดทางด้านของเจนิสโชเนียโนปูลอสนักข่าวระดับ tier หนึ่งชาวกรีกก็ได้ออกมายืนยันอย่างหนักแน่นและปิดประเด็นดราม่าดังกล่าวนี้แบบถาวรเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยการออกมาให้ข่าวว่า ตัวของเขานั้นขอยืนยันว่าข่าวการย้ายทีมของคอสตาซิมิคาสที่มีออกมาในช่วงก่อนหน้านี้นั้นไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดและตัวของเขานั้นก็ได้รับคำยืนยันจากปากโดยตรงของคอสตาซิมิคาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าตัวของเขานั้นไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน รวมไปถึงในตอนนี้ก็ยังไม่มีสโมสรไหนยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมาที่ตัวของเขาแต่อย่างใด และที่สำคัญนั้นทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ได้แจ้งโดยตรงมาที่ตัวของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นไม่มีความคิดที่จะขายเขาออกจากทีมแต่อย่างใด และตัวของคอสตาซิมิคาสนั้นก็ยังคงเป็นนักเตะที่มีอนาคตที่สดใสของลิเวอร์พูลอยู่เหมือนเดิม ดังนั้นข่าวทั้งหมดที่ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้จึงสามารถยืนยันได้ว่าคอสตาซิมิคาสนั้นจะไม่มีทางย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลตามที่ตกเป็นข่าวในช่วงก่อนหน้านี้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และตัวของเขานั้นยังจะคงเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลอยู่เหมือนเดิมในช่วงฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนนะครับ
Sport Monday อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลสดใหม่ รวดเร็วทุกวัน ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ